Bitkub เปิดบริษัทมา 7 ปี เริ่มต้นจาก 20 คน ตอนนี้ 1,000 คนแล้วใช่ไหมคะ
ครับเกือบพันคนแล้วครับเกือบพัน
อ๋อ เกือบเกือบพันคนแล้ว แล้วก็เป็นบริษัท top 5 คนอยากทำงานด้วย
โอ้ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยอยากรู้ว่า Bitkub มีการดูแลพนักงานยังไง บริหารพนักงานยังไงคะ จุดเด่นที่ทำให้คนอยากทำงานด้วย
ผมคิดว่าบริษัทเราเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการเป็นบริษัทสำหรับคนรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นเราสวัสดิการอะไรต่างๆ ก็เป็นสำหรับคนรุ่นใหม่พอสมควร เรามีประกันสุขภาพกลุ่ม เรามีอาหารราคาพิเศษให้กับพนักงานนะครับ
โอ้
เรามี snack corner เรามีห้องนวด เรามีโต๊ะสนุก เรามีโต๊ะปิงปอง เรามีเก้าอี้นวดในออฟฟิศซึ่งมันก็เป็น
อืม
perk ที่มันเป็นสมัยใหม่พอสมควร นอกจากนี้นะครับผมเชื่อว่าเรื่อง perk มันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าเป็นเรื่องการทำงาน เป็นบริษัทที่ค่อนข้างทำงาน ผมเชื่อว่าสมัยใหม่ว่าไม่ค่อยได้ใช้อีเมลนะฮะเราใช้ Slack การประเมินผลพนักงาน เราก็ไม่ได้ใช้กระดาษ เราก็ใช้แอปพลิเคชันอะไรต่างๆ ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆทั้งนั้น ผมเชื่อว่าคนที่มาทำงานที่เนี่ยก็รู้สึกว่าน่าจะสะดวกสบาย แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นกับการใช้